ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานของชาติไทยเราก็ยังยืนยันว่าถ้าหากว่าทางพรรคเพื่อไทยมีการเสนอแคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนถ้าหากว่าเป็นไปตามเงื่อนไข ที่เราได้เคยพูดคุยตกลงกันไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ไม่สะดวกนะครับเพียงแต่ว่ารอสัญญาณความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยว่าการรวบรวมเสียงเป็นอย่างไรและจะเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็จากการที่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเองท่านเลขานะครับแล้วก็ผู้บริหารพรรคชาติไทยพัฒนาได้เดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็แสดงจุดยืนนะครับที่เราพูดมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนะครับมาจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ เรียกว่ายังไม่วอกแวกไปไหนยังยืนอยู่บนจุดยืนเดิมของเรานะครับตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็เห็นใจนะครับทางพรรคเพื่อไทยเพราะว่ามีภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญนะครับในการที่จะรับฟังเสียงทั้งของทุกๆฝ่ายในการไปหาเสียงเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้การเลือกนายกวันที่ 4 สิงหาคมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการทำงานของชาติไทยเราก็ยังยืนยันว่าถ้าหากว่าทางพรรคเพื่อไทยนะครับมีการเสนอแคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนถ้าหากว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราได้เคยพูดคุยตกลงกันไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะเพียงแค่รอฟังข่าวว่ามีการพัฒนาหรือว่าคืบหน้าไปเพียงใดนะครับแล้วก็เราก็ได้พูดตั้งแต่แรกแล้วว่าการทำงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านนั้นชาติไทยพัฒนาของเราไม่ได้เกี่ยวนะครับเพียงแต่ว่าการทำงานร่วมกันจะต้องมีแนวทางทัศนคติแนวความคิดแนวนโยบายไปในทิศทางเดียวกันนะครับ
รัฐมนตรีคะตอนนี้มันมีสูตร8+2ออกมาเนี่ยตรงนี้ มองยังไงคะหรือว่าถูกทาบทามแล้วด้วยไหมอะค่ะ
ต้องเรียนว่าจะสูตรใดก็แล้วแต่นะครับท่านประธานที่ปรึกษาพรรคนะครับได้โพสต์ใน Facebook ได้มีการให้ข้อมูลกับทางสาธารณชนรวมทั้งตัวผมเองได้พูดถึงจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาหลังการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมมาจนถึงวันนี้นะครับจุดยืนของเราก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกันที่ผมบอกว่าจะต้องมีแนวนโยบายความคิดไปในทิศทางเดียวกันและต้องมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันวันนี้ก็ยังยืนยันเช่นนี้อยู่นะครับถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เราทำงานด้วยกันได้จะเป็น8+2จะเป็นเท่าไหร่บวกเท่าไหร่แต่ถ้าแนวความคิดเหมือนกันยึดมั่นในอุดมการณ์เดียวกันเราทำงานด้วยกันได้
เอาให้ชัดๆเลยถ้ายังมีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่เนี่ยจะไหวไหมคะ
อันนี้ตอบแทนไม่ได้เพราะนาทีสุดท้ายนะครับการเมืองอาจจะมีการเปลี่ยนแนวความคิดหลายสิ่งหลายอย่างได้นะครับแต่ว่าชาติไทยของเราเรายังยืนยันอยู่บนจุดยืนของเรานะครับแนวความคิดเรื่อง 112 ที่เราจะไม่แตะต้องไม่แก้ไขหรือแม้แต่การที่เราทำงานเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ให้ความสำคัญกับสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับดังนั้นวันนี้จุดยืนของเราไม่เปลี่ยนแปลงถ้าหากพรรคใดมีแนวทางเดียวกันเรายินดีทำงานด้วยนะครับ
ล่าสุดมีคลิปของคุณเศรษฐาออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนก้ ก้ไข112ออกมาตรงนี้เรามองยังไงคะแล้วก็ในฐานะที่คุณเศรษฐาจะเป็นแคนดิเดตที่เสนอชื่อต่อรัฐสภาเราจะมีจุดยืนต่อการโหวตยังไงไหมคะ
วันนี้ผมคิดว่าต้องรอความชัดเจนจากทางเพื่อไทยก่อนนะครับว่าวันที่ 4 สิงหาคมที่จะถึงนี้จะมีการเสนอชื่อบุคคลใดเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะมีแนวทางในการที่จะร่วมรัฐบาลนะครับจะเป็น8พรรคเดิมจะเป็นการจับมืออย่างไรคงต้องให้ทางพรรคเพื่อไทยนะครับมีความชัดเจนออกมาเสียก่อนที่จะตอบได้นะครับ
เขาเคยแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าจะแก้ไขมาตรา112
ผมคิดว่าเอาให้ถึงจุดนั้นก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีทั้งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งรวมถึงคุณชัยเกษมนะครับวันนี้เรายังไม่ได้รับสัญญาณว่าเอ๊ะสรุปแล้วเพื่อไทยจะเสนอท่านใดนะครับผมต้องรอความชัดเจนจากทางเพื่อไทยก่อน
แต่ถ้าเป็นคุณเศรษฐาเองจุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนาก็คือเหมือนเดิม
ทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทางเพื่อไทยหรือแม้แต่บุคคลที่จะดำรงตำแหน่งเป็นคือเป็นได้รับการเสนอชื่อนั้นเนี่ยต้องออกมาชี้แจงเสียก่อนนะครับวันนี้ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นก็เลยยังไม่อยากจะตีตนไปก่อนไข้นะครับณวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่ไม่สะดวกนะครับเพียงแต่ว่ารอสัญญาณความชัดเจนจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับว่าการรวบรวมเสียงเป็นอย่างไรและจะเสนอใครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับ
เชื่อว่าวันที่4เราจะได้ตัวนายกคนใหม่ได้เลยไหมคะ
ณตอนนี้ยังคิดว่าน่าจะได้อยู่นะครับแต่ว่ายังเหลือเวลาอีก 2-3 วันกว่าจะถึงวันนั้นก็คงจะต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ
เราประเมินไหมคะว่าถ้าวันที่4หรือเวลาอันใกล้นี้ไม่ได้นายกเนี่ย มันจะมีปัญหาอะไรทางการเมืองหรือว่าการบริหารประเทศบ้างไหมคะ
เอาว่าให้วันที่ 4 นะครับถ้าไม่ได้นายกเดี๋ยวเราค่อย มาพิจารณากันว่าเราจะแก้ไขหรือว่าจะหาวิธีเยียวยานะครับผลกระทบอย่างไรเพราะว่าวันนี้ยิ่งพูดกันมากไปนะครับพี่น้องประชาชนก็จะอยู่ในภวังค์แห่งความตกใจแล้วก็กังวลมากกว่าวันนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยกำลังค่อยๆคืบตัวไปข้างหน้าอย่างเรียกว่ามั่นคงนะครับกำลังจะเชิดหัวขึ้นดังนั้นอย่าเพิ่งส่งข่าวหรือว่าส่งสัญญาณอะไรที่จะทำให้ทางภาคธุรกิจนะครับหรือภาคเอกชนนั้นมีความกังวลกับแนวทางการพัฒนาดีกว่านะครับ